ทำไมถึงไม่ควรที่จะกินหิมะนะคะ แม่บีอีสานยูเอส สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะทุกคนบีจะทำอะไรบางอย่างให้ทุกคนดูค่ะ เนื่องจากว่ามีคนแนะนำบีมาว่าให้เอาหิมะไปใส่น้ำแดงกินทำเป็นน้ำแข็งใสอะไรแบบนี้นะคะ แล้วบีก็บอกว่าไม่ควรที่จะกินหิมะ เดี๋ยวบีจะทำให้ทุกคนดูค่ะว่าทำไมถึงไม่ควรที่จะกินหิมะนะคะ โอเคเราจะไปตักหิมะตรงนี้ลูกมา ทำไม นี่ อ่ะเรียมตักแม่ใส่ เรียมตักใส่เด้อ ตักหิมะใส่ มันกินไม่ได้ลูกมันสกปรก
ไม่จังเลยอาซัง
เดี๋ยวมาดูกันนะคะทุกคนว่าเป็นยังไง นี่เห็นไหมเอ่ย มันตกตะกอนอยู่ก้นแก้วค่ะทุกคนก็คือ พวกมีทั้งเศษผม เศษตะกอนฝุ่น อะไรก็ไม่รู้ค่ะทุกคนเป็นดำๆอยู่ข้างล่างอะ่ะ เนี่ย เห็นไหมเอ่ย นี่คือหิมะที่มันละลายแล้วนะคะ ถามว่ากินได้ไหม ก็ถ้าใครสะดวกใจอยากกินก็คือกินได้แต่ไม่แนะนำนะคะดู เศษฝุ่นเศษอะไรอยู่ข้างใต้เต็มเลย พร้อมหรือยังคะ พร้อมจะเล่นเกมหรือยัง ใครพร้อมยกมือขึ้น โอเค เราจะเล่นเกมที่มีชื่อว่าน้ำขึ้นน้ำลงนะ
น้ำขึ้นวัวไปขึ้นน้ำลงวัวไปลง
พร้อม เรียมไปยืนพร้อมหรือยัง พร้อม 1 2 3 น้ำลง น้ำขึ้น น้ำลง น้ำขึ้น น้ำขึ้น ยึกยักไม่ได้ ยึกยักไม่ได้ น้ำขึ้น น้ำลง น้ำขึ้น ลงให้สุดสิลูก น้ำลง น้ำขึ้น น้ำขึ้น <laughs>